โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้นะครับผมทุกคนก็คือมีทางบ้านเนี่ยทักแชทเพจ KORNSUS มาหลายคนมากๆเลยนะก็คือให้ผมเนี่ยทำการเปิดแพ็คแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทให้นะครับผมทุกคนก็คือแพ็คนี้นะอ่ะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าคลิปนี้ผมพูดตรงๆนะว่ารวมค่ารวมมูลค่าแพ็คกันทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าทั้งหมดเออไม่น่าจะต่ำกว่าบาทนะอ่ะแพ็คแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะผมทุกคนก็เป็นแพ็คที่ผมมองว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุดในรอบเดือนนี้และในรอบปีนี้เลยนะเพราะว่ามันมีทางด้านเจสสิก้าและก็ตู้สล็อตมาให้นะผมทุกคนส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์เทพๆทั้งนั้นเลยนะแต่การันตีเจ็ดดาวแน่นอนนะผมทุกคนอ่ะก็คือบอกเลยว่าเราจะไม่ทำให้ทางบ้านผิดหวังนะ ไอ ดี นี้ ไอ ดี แรกนะผมทุกคนเป็น ไอ ดี ของคุณไบร์ทนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการจัดให้เลยละกันนะผมทุกคนก็ขอเปิดไปทางด้านแพ็ค Ranger ก่อนละกันน้องเขาบอกว่าต้องการเจสสิก้า Necromancer มากที่สุดนะผมทุกคนลองมาก็เป็นโคนี่ตู้สล็อตนะเราก็จะเออทำการแจ้งเกิดให้กับทางบ้านละกันนะผมทุกคนเปิด เฮ้ย เอาแล้วไง งานงอกเอาตั้งแต่ไอดีแรกเลยทางบ้านคอมเมนต์อย่ามีจ้วงผมละกันนะผมทุกคนผมใจคอไม่ดีอ่ะโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับทางด้านตัวเราได้เกลือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็ขอทำการเปิดเกียร์ต่อเลยละกันนะผมทุกคนมา ก็ตู้เกียร์ตู้นี้ผมคาดหวังไว้ไหนๆก็เกลือตัวแล้วนะผมทุกคนผมไม่อยากให้เกลือเกียร์ต่อเลยผมต้องการทางด้านเกียร์จันทราปีใหม่คริสต์มาสเท่านั้นละกันนะผมทุกคนเปิดวูบ เฮ้ย เอาแล้วคนพ่อคนแม่เกลือ ก็ ร้องเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน ไอ ดี ของน้องไบร์ทนะก็พี่ก็ขอโทษด้วยนะผมทุกคนอ่าก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยละกันนะผมโอเคครับก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองเลยละกันนะผมทุกคนก็เป็นทางด้าน ไอ ดี ของคุณฟลุกนะผมทุกคนก็คือเขาได้ทำการเติมแพ็คเอาไว้นะแต่ว่าเป็นแพ็คเกียร์แพ็คเดียวนะผมทุกคนเราก็ไม่พลาดที่จะแจ้งเกิดให้กับ ไอ ดี ของคุณฟลุกนะก็คือต้องการทางด้านเกียร์จันทราเป็นพิเศษเลยนะผมทุกคนถ้าเกิด ไอ ดี นี้ได้เกียร์จันทราไปเนี่ยผมว่าน่าจะแจ้งเกิดนะดูนะอ่า KORNSUS ก็ไม่พลาดที่จะทำการแจ้งเกิดให้กับทางบ้านนะผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี ที่สองก็พร้อมแล้วละกันนะผมทุกคนลุยสามสองหนึ่งวุบวุบ อุ้ย วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยโอ้ทางบ้านเอาแล้วไงโอ้วางมีดลงก่อนวางมีดลงก่อนไอดีหน้าไม่เกลือแน่นอนก็ไอดีของคุณฟุกนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ยัดเยียดเกียร์เลโอนาร์ดให้กับทางบ้านไปถึงสองคนแล้วนะผมทุกคนในตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ไอดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ของน้องชัยพัฒน์เลยละกันนะผมทุกคนก็คือเขาเนี่ยได้ทำการเติมถึงสองแพ็คเลยนะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าต้องเกิดแล้วนะครับงานนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการแป๊บนะทีมน้องเขาต้องการตัวอะไรบ้างนะก็คือตอนนี้เขายังไม่มีเจสสิก้าแล้วก็ตู้สล็อตนะถ้าได้สองตัวนี้มายังไงก็เกิดนะผมทุกคนเดี๋ยวผมดูเกียร์ก่อนว่าทีมกีทีมน้องเขาได้ต้องการเกียร์อะไรมากที่สุดคือน้องเขาไม่ได้บอกผมนะว่าต้องการเกียร์อะไรนะอ่ะผมแน่นอนเลยผมว่าต้องเป็นเซตจันทราคริสต์มาสปีใหม่นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการแจ้งเกิดให้กับน้องเขาเลยละกันก็สำหรับทางด้าน Ranger เนี่ยผมขอเจสสิก้ากับน้องเขาละกันนะผมทุกคนอ่ามา วงการเกม ให้น้องเขาได้เกิดบ้างน้องเขาก็เป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการเหมือนกันเปิดวุบ อุ้ย เฮ้ยโอ้โห ทางบ้านถ้าเกิดทางบ้านที่ผมเปิดทุกคนเนี่ยมันนั่งข้างๆผมนะผมว่าท้องผมเป็นรูหลายแผลแล้วนะผมทุกคนตอนนี้คือคนมันคนมันจะเกลือมันก็เกลือผมขอเปลี่ยนเป็นใช้นิ้วนิ้วนิ้วอะไรเปิดเดี๋ยวนิ้วก้อยเปิดแล้วกันมาโอ้โหนิ้วโป้งนิ้วชี้แม่งไม่ทำงานเร็วกว่านี้มาสาธุเกียร์จันทราคริสต์มาสลุยเปิดบูบ โอ้โหคริสต์มาสอ่าโอเคก็ถือว่าใช้ได้ <laughs> ใช้ได้ <laughs> ก็ขอโทษทางบ้านด้วยนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ทำการตัดเกิดทางบ้านไปถึงสาม ไอ ดี แล้วนะผมทุกคนก็สำหรับน้องชัยพัฒน์นะก็เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวไปต่อกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนโอเคครับก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่เออสี่เลยละกันนะผมทุกคนก็เป็น ไอ ดี ของน้องวัชรพลนะ ไอ ดี นี้เขาได้ทำการเติมเพียงแค่แพ็คเกียร์นะผมทุกคนเราก็ไม่พลาดที่จะทำการแจ้งเกิดให้กับน้องวัชรพลนะโอ้โหผมไม่อยากเปิดเลยว่ะทางบ้านคือตอนเนี้ยผ่านมาสาม ไอ ดี ผมซัดทางบ้านกระหน่ำเลยนะผมทุกคนตอนนี้คือทางบ้านแบบหน้ามืดกันหลายคนเลยนะแต่ว่าน้องวัชรพลจะไม่ใช่คนที่หน้ามืดนะผมทุกคนผมมั่นใจว่าผมจะไม่ยัดเยียดเกลือให้น้องเขานะมาลุยเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะสามสองหนึ่งลุยบูบ เฮ้ย ลูกกวาดอีกแล้วเหรอ โอ้โหทางบ้านเกียร์จันทรามันเอาใส่ตู้ไว้ป่าวะผมเปิดมาผมเปิดมาเกินสิบ ไอ ดี แล้วนะตั้งแต่ตู้นี้มานะไม่เจอเกียร์จันทราเลยว่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะผมทุกคนก็สำหรับน้องเออวัชรพลนั้นเรียบร้อยแล้วนะก็ได้ทางด้านเกียร์ลูกกวาดคริสต์มาสไปนะผมมองว่าไม่เกลือแล้วก็ไม่ดีเกินไปแต่ก็ไม่แย่เกินไปนะผมทุกคนกลางๆอ่ะเออโอเคเดี๋ยวต่อกันที่ดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน โอเคครับก็มาต่อกันที่ไอดีของคุณโอ๊ตเลยละกันนะผมทุกคนก็คือคุณโอ๊ตเนี่ยเขาได้ทำการเติมรูบี้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รูบี้นะผมทุกคนแล้วเขาก็ให้ผมเนี่ยทำการเปิดล่า ตู้เกียร์ให้นะประมาณ สองพัน รูบี้นะผมทุกคนก็เป็นทางด้านตู้เกียร์ลีโอนาร์ดนะก็เหมือนว่าไอดีน้องเขาเนี่ยเกียร์โคตรตึงอยู่แล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเปิดเกียร์ให้ดูนี่นะผมทุกคนอ่ะเกียร์แน่นๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูช่องกลางกันเลยกันนะผมทุกคนอ่ะช่องกลางที่น้องเขากำลังจะตามล่าเนี่ยคือน้องเขามีอยู่เก้าชิ้นแล้วนะผมทุกคนอ่ะก็โหเกียร์จะดาวแน่นๆเลยนะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดกาชาให้กับน้องโอ๊ตเลยละกันนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะเติมรูบี้ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากนะหรือว่าแพ็คต่างๆในเกมนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนอ่ะทางบ้านก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าทางบ้านเนี่ยจะเติมแพ็คไหนบ้างนะผมทุกคนอ่ะที่มีอยู่ใน ไอ ดี ของตัวเองนะบอกเลยนะผมทุกคนว่าประหยัดอย่างมากเลยแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะผมทุกคนก็เป็นแพ็คแจ้งเกิดนะก็คือในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมทุกคนคือเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะแต่ถ้าเกิดเราไปเติมเองเนี่ยเราจะเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทต้นๆนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยนะถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS เนี่ยประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดเกียร์กับน้องเขาเลยละกันนะอ่ะบอกเลยว่าผมต้องการเกียร์ริโอนาดเอาเป็นจริงๆอะผมมองว่าเกียร์มันมันดีหมดเลยนะแต่ว่าผมชอบชุดเออชุดเลี้ยวนาดชุดสูตรเลี้ยวนาดมากที่สุดนะผมทุกคนที่เป็นของสายไหวพริบนะเพราะว่าไม่รู้ชอบเฉยๆมาเดี๋ยวเราเปิดเลยละกันนะผมทุกคนก็อยากจะได้เออเกียร์ที่ผมบอกไปนะชุดสูตรนะมาโบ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 เอ้ย ก็ผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตู้เกียร์เลี้ยวนาดเนี่ยมันจะออกง่ายกว่าตู้เกียร์โคลาโบเยอะเลยนะอ่าแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าผมรู้สึกไปเองนะผมทุกคนอ่าโอเคโอ้โห ก็รูบี้น้องเขานี่เปิดไม่ยุบเลยนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมทุกคนอ่าโอเค โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตู้เลียวนาดก็เล่นงานเราได้ว่ะทางบ้านเอาแล้วไง ก็เปิดรอบที่สี่แล้วผมทุกคนรอบที่สี่หรือรอบที่ห้าไม่รู้จำไม่ได้นะอ่าโอเคครับผมทุกคนผมขอนับรอบนะผมทุกคนผมจะเปิดแค่ประมาณสิบรอบเท่านั้นนะเปิด เปิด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 โอ้โหเกินไปเปล่าวงการเกมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูเลยละกันนะผมทุกคนว่าน้องเขาเนี่ยเหลือรูบี้อยู่เท่าไหร่นะวิธีการเช็ครูบี้ง่ายมากเลยนะผมทุกคนก็คือเราเนี่ยเข้าไปในตั้งค่านะเดี๋ยวผมจะดูข้อมูลการซื้อนะผมทุกคนก็คือตอนนี้น้องเขาเหลือรูบี้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย รูบี้นะผมทุกคนก็คือเราจะเปิดให้น้องเขาอีกประมาณสักห้าครั้งนะน่าจะกำลังดีเลยนะผมทุกคนมาลุยกันต่ออย่าย่อท้อเกียร์จะดาต้องมาโบ โบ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 เฮ้ยเกินไปว่ะคลิปนี้แม่งจะเกลือทั้งคลิปไม่ได้นะเว้ย อ่ะลุยต่อเปิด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 วูจูดี้ โอ้วงการเกมแม่งทำร้ายผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการเกินไปว่ะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดอีกสักสามครั้งนะผมทุกคนโอ้โหถุงมือ โอ้จบจัดเลยทุกคนทางบ้านโอ้ยไอ้กรโดนทางบ้านเอามีดจ้วงแน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการเปิดต่อเลยละกันโบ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 อุ้ยเฮ้ยเกินเกินไปว่ะอุ้ยเกินโอ้โหวงการ ก็ ผมมีความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวถึงกระดูกถึงทรวงเลยนะผมทุกคนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดอีกรอบรอบสุดท้ายแล้วนะผมทุกคนเปิด เปิดเปิดเปิดเอ้ยเจ็ดดาวไม่มาจริงเหรอ โอ้โห ทางบ้าน โอ้โหไอกรไอกรทำทางบ้านผิดหวังมากเลยนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็บอกเลยนะผมทุกคนอยากจะแจ้งเกิดไปแจ้งมรณะแทนโอเคก็เหลือคะแนนกบผมขอเปิดให้น้องเขาเลยละกันผมว่าคงไม่มีใครเกลือยันกบหรอกมั้งก็เกินไปวงการเกมมาทำร้ายเกินไปเปิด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 อุ้ย โอเคไปดานต้ามาหนึ่งก็พอใช้ได้แล้วผมทุกคน อ่ะเปิดต่อเปิดเปิดเปิดอุ้ย เฮ้ย โอ้โห อ่าได้กบสองตัวผมมองว่าโอเคนะก็สำหรับทางด้าน ไอ ดี ของคุณโอ๊ตนะค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยนะผมทุกคนก็ก่อนขอโทษด้วยนะแบบว่ารู้สึกผิดมากเลยนะผมทุกคนผมว่านิ้วอะไรแม่งก็ไม่สำคัญในการเปิดนะต้องตัดแขนทิ้งอย่างเดียวนะสำหรับผมนะก็โอเคครับผมทุกคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะผมทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะ